อะไรนี่สุดจัด อันนี้มันท่าคีย์บอร์ดแบบคนสามพันสิบแปดเออ <laughs> ยืนตรงแดวเลย <laughs> เออมันแปลกๆเหมือนกันนะ พอคีย์บอร์ดแล้วมันยืนตรงๆอย่างนี้นะครับ <laughs> ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับสุดจัดนะครับ สุดจัดคนหล่อไอ้น้องรักนะครับ และตอนนี้อยู่ใน map Plant Simulator นะครับ Bus in Ohio นะครับ โอฮะโอฮะโอฮะโอ <laughs> มาเป็นเพลงเลย ผมว่าหลายๆคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ เพราะเจ้าสิ่งสิ่งนี้เลยใช่ไหม ตัวยักษ์บอลลูน RGB ใช่ไหม อ่ะเปิดไปเลยนะครับ ได้สีอะไรอ่ะ ชมพู สีส้ม สีเหลือง สีชมพู ใช่ปะ ใช่ใช่ สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน หกตัวสี่สีนะครับ ทั้งหมดมันมีกี่สีนี่ อ่ะดูแป๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดสีนะครับ เหมือนกับอันนี้เลยนะ เนี่ย ที่อยู่ด้านหลังเลยนะครับ กระจกทั้งแปดสีนะครับ เจ๋ว วิธีซื้อนะครับ ก็น่าจะเห็นกันแล้วนะครับ เมื่อกี้ที่ผมกดมาให้ดูเนี่ย ก็ซื้อจากตรงนี้เลยนะครับ หนึ่งกล่องเนี่ย ราคามัน สามสิบสาม billion นะครับ หนึ่งร้อย billion เนี่ย ได้มาสามกล่องนะครับ เข้ามาเล่นเริ่มแรกเนี่ย น่าจะมี diamond อยู่ สิบ billion นะครับ หลายๆคนน่าจะ ตอนนี้นะ น่าจะคอมเมนต์อยู่นะครับ วิธีหา diamond หายังไงพี่ ให้ได้เยอะๆ อ่ะเดี๋ยวผมจะสอนเลยนะครับ มาเริ่มตั้งแต่วิธีที่หนึ่งเลยนะครับ สร้างเซิร์ฟ วี ไอ พี นะครับ เลื่อนลงมา กดที่คำว่าเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ create private server นะครับ ตั้งชื่อไปเลย เออ หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็กดซื้อ แล้วก็กดปิดไปเลยนะครับ แล้วก็กดตีหน้าต่างอีกหนึ่งรอบนะครับ อ่ะ แค่นี้ก็มีเซิร์ฟแล้วนะครับ เซิร์ฟ V แล้วกดเข้าไปเลย ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เวลาเข้าเซิร์ฟ V เนี่ย มันจะรอนานนิดนึงนะครับ เข้ามาในเกมนะครับ มันก็จะให้เลือกตัวยักษ์เลยนะครับ เลือกตัวไหนก็ได้นะครับ อ่ะ ผมเลือกเจ้าฟักทองไปนะครับ โอเค เทคนิคแรกเลยนะครับ คีย์บอร์ดก่อน <laughs> อันที่จริงเนี่ย มันไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะครับ แต่เพื่อความหล่อเท่ไง เออ คีย์บอร์ดก่อนนะครับ มุ่งหน้ามาเลยนะครับ มุ่งหน้ามาที่ร้านค้าเลย ซื้อไปเลยนะครับ สัตว์เลี้ยงตัวแรกนะครับ แล้วก็ซื้อจนกว่ามันจะปลดล็อกตัวยักษ์นะครับ โอเค แล้วก็ซื้อตัวยักษ์ต่อเลยนะครับ ซื้อเยอะๆเลย อ่ะพอพอพอ ประมาณนี้พอแล้วกันนะครับ และก็นะครับ และก็ให้กดมาที่ร้านค้านะครับ ซื้อเซิร์ฟ V เลย นี่คือเหตุผลนะครับ ว่าทำไมต้องเข้าในเซิร์ฟ วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าเราจะใส่สัตว์เลี้ยงได้ไม่จำกัดนะครับ ใส่ไปเลย ตัวยักษ์ล้วนๆ นี่ หกสิบห้า ตัวนะครับ กล่องสีเขียวนะครับ พลังมันจะเยอะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฟาร์มไปเลยนะครับ ให้ rank up รัวๆเลย แล้วคุณจะได้ diamond มาครับ ตอนนี้ยังได้ไม่เยอะนะ อันนี้หกร้อยล้านนะครับ ยังไม่เยอะยังไม่เยอะ หนึ่งจุดหก billion เนี่ย เริ่มจะเยอะแล้วนะ สามจุดหก billion นะครับ แปดจุดหก billion สามสิบสามจุดหก billion ครับ ดูดิ ได้โคตรเยอะ หกสิบแปดจุดหก billion เนี่ย ปล่อยให้มันฟาร์มยาวๆไปเลยนะครับ แล้วก็ระหว่างนี้เนี่ย มาเช็คร้านค้านะครับ อย่างอย่าง ถ้าในร้านค้ามีสัตว์เลี้ยงที่พลังเยอะกว่านี้นะครับ ก็ให้ซื้อไปเลย <laughs> ตอนนี้ตัวยักษ์หนึ่งร้อยตัวแล้วนะครับ เอาไปฟาร์มฟาร์มฟาร์ม อ่าแล้วมาดูเปอร์เซ็นต์ rank นะครับ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ขึ้นอย่างไว ห้าสิบ ขึ้นโคตรไว ตอนนี้มี gem อยู่ สองร้อยหกสิบแปด billion ครับ สามารถซื้อได้แล้วนะ ไอ้ลูกโป่ง RGB อ่ะ นี่ หนึ่งร้อย billion นะครับ หรือว่าอยากจะซื้อนี่ก็ได้นะครับ เนี่ย เก็บเงินไปเรื่อยๆนะครับ มีให้ซื้อเพียบ คูณสาม damage มันใช้ไม่ได้นะครับ มันก็เลยช้า เพราะฉะนั้นวิธีแก้นะครับ ให้หาเครื่อง เอ่อ โกดนะครับ โกด อันนี้ปะ โอเค ใส่ไปเลย โอเค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากพลัง สองร้อยสี่สิบสอง คิวนะครับ มาเป็นเท่าไหร่อ่ะ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เลยนะครับ อ่ะ แค่นี้ยังไม่พอนะ ยังไม่พอ เรามาต่อเครื่องนี้เลยนะครับ แพดไฟเออร์นะครับ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอเค พลังเท่าไหร่อ่ะ เจ็ดจุดห้าหก คิว เอ็น เลยนะครับ <laughs> โคตรเยอะ เอาไป ช่วยๆกันฟาร์มนะครับ เปอร์เซ็นต์แรงขึ้นโคตรไว อ่ะรอนะครับ รอให้ rank up นะครับ โคตรมันนะครับ <laughs> มันจัด ซื้อรัวๆ อ่ะพอพอ แล้วก็กลับมาฟาร์มเหมือนเดิม ได้มา แปดสิบห้า billion นะครับ เมื่อกี้ ซื้อได้สามรอบนะครับ หนึ่งร้อย billion เนี่ย อ่ะจัดไปหนึ่งรอบ สองรอบ สามรอบ ได้มาเก้ากล่องนะครับ นี่ เปิดเลย สีน้ำเงิน โอ้ สีเดิม เอ้ย สีใหม่ว่ะ สีฟ้า โอ้โห น้ำเงินเยอะจัด เออ สีแดง เฮ้ย rainbow เลยว่ะ สีอะไรสีม่วงนะครับสีม่วงมาเป็น rainbow สีเขียว สีเหลือง และก็อันสุดท้ายนะครับ สีอะไรอะสีฟ้าเออ โอเค นี่คือที่ได้มาเมื่อกี้นะครับเก้าตัวกี่สีหนึ่งสองสามสี่ห้า หกสีนะครับอันนี้ตัวสีม่วงนะครับแต่มันเป็นเรนโบว์และก็เอามาให้สุดจัดนะครับ สวัสดีสุดจัดไอ้น้องรัก เอาไปเลย โอเค เอ้า ให้ไปแล้วไม่ใช่เหรอแล้วทำไมมัน ยังอยู่ มันก็ศูนย์ทับแล้วนะ บั๊กเหรอ <laughs> เฮ้ย บั๊กจัด <laughs> อาจารย์เอสุดจัดเองนะครับ <laughs> ถอดสีซ้ำออกไปเลย เพื่อความเท่นะครับ น้ำเงินมีเยอะจัด ได้มากี่ตัวนี่สีไม่ซ้ำแปดตัวนะครับ ตัวนี้มันหล่อเท่กว่าเพื่อนเลยนะครับมันเป็นเรนโบว์ไง RGB แบบเต็มระบบนะครับเต็มคาราเบล ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับกล่องสุ่มลูกโป่ง RGB อันนี้นะครับ กี่สีแล้วนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดสีนะครับเอาผมมีครบไม่ใช่เหรอ แปดสีแปดตัวเอาครบนี่เอา ครบเฉยนะครับ ทีแรกเนี่ยนึกว่าจะไม่ครบนะครับ โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปละบาย